มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยน หงษ์ภักดีนะครับ ล่าสุดผมเห็นประเด็นที่เป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันบนโลกออนไลน์นะครับ หัวหน้างานคนนึงก็บอกให้ลูกน้องเนี่ยมาทำงานนะครับ ซึ่งก็ดูคงดูเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าในประเด็นนี้ลูกน้องคนนี้เนี่ยต้องขอลากลับไปดูคุณแม่ที่กำลังป่วย แล้วก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยคืนนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ หัวหน้างานก็บอกว่ายังไงก็ต้องกลับมาทำงาน แชทต่อไปก็บอกว่าคุณแม่เสียแล้วนะครับ ก็ต้องขอลาเพื่อที่จะไปนะครับประกอบพิธีทางศาสนา หัวหน้าก็ยังบอกว่าก็ยังต้องกลับมาทำงานอีกนะครับ ไม่ฉะนั้นก็ให้มาเขียนใบลาออกไปซะ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะเป็นที่วิจารณ์อย่างรุนแรงในสังคมนะครับ ซึ่งก็ผมคิดว่าในทางปฏิบัติถ้าไม่ได้มองเรื่องงานเราไม่รู้สาเหตุเรื่องของงานว่ามันเป็นอย่างไร มีที่มาเป็นอย่างไรบ้าง เคสก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรบ้างเราไม่รู้ แต่ว่าถ้าเอาเฉพาะเหตุการณ์นี้เคสนี้เลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะเทือนใจคนทั่วๆไปที่ได้มาอ่านแชทนี้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าแม่ทั้งคนนะครับจากไปเนี่ยในชีวิตคนหนึ่งคนเนี่ยเราคงมีแม่แม่ผู้ให้กำเนิดจริงๆได้เพียงคนเดียวนะครับ แล้วมันคงไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบเทียบได้กับการที่คนที่เรารักที่สุดเนี่ยจะต้องจากไป งานเนี่ยมันจะสำคัญแค่ไหนก็ตามคงไม่มีทางที่จะบอกได้ว่างานนี้มันสำคัญมากสำคัญถึงขั้นที่คุณต้องละทิ้งนาทีสุดท้ายที่คุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรักที่สุดอย่างคุณแม่ มันคงไม่มีอะไรที่มันจะสำคัญได้ขนาดนั้น ประเด็นนี้ผมคิดว่ามันในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยหัวหน้างานเองจำเป็นมากนะฮะในเรื่องของคำว่า empathy หรือความเข้าอกเข้าใจ เราไม่รู้หรอกเคสที่ผ่านมาเป็นอย่างไร พนักงานทำงานแย่อย่างไร เราไม่รู้หรอก แต่เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยผมคิดว่า หัวหน้างานจำเป็นนะฮะที่จะต้องมองพนักงานมองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเข้าใจ ในประเด็นนี้เป็นสิ่งที่ผมเองเจอที่ออฟฟิศของผม ผมไม่อยากใช้คำว่าเป็นประจำนะครับ แต่ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะผมที่บริษัทผมเนี่ยมีพนักงานเป็นร้อย พอพูดพนักงานเป็นร้อยเนี่ยกำลังพูดถึงสมาชิกคนในครอบครัวอีกนะฮะหนึ่งคนก็ต้องมีสมาชิกคนในครอบครัวไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คนที่เป็นใกล้ชิดนะครับ ถ้าเอาวงกว้างด้วยเนี่ยก็เป็นสิบคน คุณปู่คุณย่าคุณป้า คุณน้าคุณอา เราไม่รู้หรอกความสนิทชิดเชื้อของเขาภายในเป็นอย่างไร แต่มันกำลังยุ่งเกี่ยวกับคนที่หลายร้อยคนเลย มันไม่ใช่เพียงแค่พนักงานของเรา ผมเคยเจอเคสที่สามีของพนักงานคนหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆก็ประสบภาวะไม่หายใจหัวใจหยุดเต้นไปเลย แล้วพนักงานคนนี้ก็ต้องรีบกลับบ้านนะครับ เพื่อที่จะไปดูใจไปช่วยชีวิตให้ทัน แล้วก็ไปช่วยไม่ทัน ผมเคยต้องอยู่ในเหตุการณ์ที่วันนี้ผมไปงานแต่งงานของพนักงานสองคนนะครับที่อยู่ในบริษัทแล้วก็แต่งงานกันนะครับ แต่ในคืนเดียวกันนั่นเอง พี่ชายของพนักงานอีกคนหนึ่งก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน แล้ววันรุ่งขึ้นผมก็ต้องไปงาน พิธีทางศาสนาของพี่ชายของพนักงานคนนี้ ผมเคยเจอเหตุการณ์ความสูญเสียอีกเยอะแยะมากมายครับ ที่ เราไม่อยากให้มันเกิดครับ แต่ว่าสุดท้ายพอเกิดขึ้นแล้ว บริษัทเอง ตัวผู้นำเอง ผมคิดว่าจำเป็นมากๆ ที่จะต้องมีสองอย่างครับ อย่างแรกคือความเข้าอกเข้าใจ คุณต้องเข้าอกเข้าใจให้ได้ก่อนว่าความสูญเสียนั้น ไม่สามารถที่จะตีค่าหรือว่าสามารถเปรียบเทียบกันได้ ความสูญเสียคุณป้าของคนคนหนึ่ง อาจจะมีความรุนแรงทางสภาพจิตใจพอๆกับการสูญเสียคุณแม่ของคนอีกคนหนึ่ง เพราะความสนิทชิดเชื้อ เราไม่รู้หรอกครับว่าที่ผ่านมาของพนักงานแต่ละคนนั้น เขามีความสนิทประวัติที่ผ่านมาการใช้ชีวิต สิ่งที่เขาผ่านมาในชีวิตของเขา ร่วมกับคนรอบข้างในครอบครัวของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเอาไม้บรรทัดของเราไปทาบแล้วก็บอกว่าคนนั้นเขาลาไปแค่นี้เอง คนนี้เขาไม่เห็นจะต้องลาเลย คนนั้นเขายังทำงานได้เลยทำไมของคุณถึงต้องมีปัญหาทำไมคนนั้นไม่มีปัญหาเลย เราไม่สามารถใช้มุมมองแบบนั้นได้นะครับ คืองานมันก็สำคัญ ความรับผิดชอบก็สำคัญ แต่ชีวิตก็สำคัญเช่นเดียวกัน อันด้านที่หนึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่คนเป็นหัวหน้างานต้องหัดเรียนรู้ แล้วก็ต้องมี skill ในสิ่งที่เรียกว่า empathy skill มันอาจจะเป็น skill ที่ไม่เคยถูกระบุในแบบเรียนมาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราเราเรียนเราก็จะมี human resource skill ใช่ไหมฮะ มี finance นะครับ มีการจัดการสารพัดการจัดการที่เราเรียนกันทางตำราเนี่ยแหละ แต่ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ประหลาดใจพอสมควรนะครับว่า เอ๊ะทำไมตำราเนี่ยเขาไม่สอนเรื่อง empathy skill บ้าง ความสามารถในการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความสามารถที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่จะต้องเป็นผู้นำ คนที่เป็นหัวหน้าคนอื่น ถ้าเป็นคนที่ไม่มี empathy ผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้นำคนอื่นได้ยากมากจริงๆ อาจจะเป็น เอ ไอ ครับ ต่อไปก็คือทำงานเหมือน robot ทำงานเป็นหุ่นยนต์ ไม่ต้องเข้าอกเข้าใจกัน ผมว่าสังคมคงไม่น่าอยู่ ตัวองค์กรเองต่อให้วันนี้อาจจะทำกำไรได้ เติบโตได้ ก็น่าหวั่นวิตกถึงความเสี่ยงในอนาคตว่าแล้วความเข้าอกเข้าใจกันที่มันไม่มีในองค์กรเนี่ยมันจะทำให้องค์กรนั้นแข็งแรงในอนาคตได้จริงหรือเปล่า อีกด้านหนึ่งที่องค์กรจะต้องมีครับ ก็คือจะเรียกว่าเป็นกฎระเบียบ หรือจะเป็นกติกานะครับที่องค์กรเซตขึ้นมาก็ได้นะฮะอย่างที่บริษัทผมเนี่ยถ้าสูญเสียบุคคลใกล้ชิด บริษัทก็จะมีแพ็กเกจเป็นเงินนี่แหละที่จะช่วยกี่บาทว่าไปคนใกล้ชิดกี่ขั้นระบุให้ชัดไหวแค่ไหนเอาแค่นั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเหมือนกับคนอื่นนะครับ ตรงนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ว่ามันแสดงออกให้เห็นถึงว่าตัวองค์กรตัวบริษัทนั้นไม่ได้แคร์เฉพาะแค่ผลกำไรของตัวเอง บริษัทเองแคร์เรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของพนักงานด้วย แล้วก็มีความรู้สึกร่วมไปกับความสูญเสียของพนักงานด้วย ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความสูญเสียนะครับ การแสดงความยินดี งานแต่งงาน งานบวช ที่บริษัทผมเนี่ยมีแพ็กเกจเหล่านี้ที่จะ เป็นกติกาที่กำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ เวลาที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยคนเป็นเจ้าของคนเป็น ซี อี โอ ไม่ต้องไปสั่งเลยนะครับเพราะว่ายิ่งสั่งแล้วบางทียิ่งเป็นผลเสียนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ คนนี้คนใกล้ชิดคนนี้เป็นผู้บริหารอ่ะให้มากหน่อยคนนั้นเป็นพนักงานอยู่ห่างไกลพนักงาน performance ไม่ดีให้น้อยหน่อยแบบนี้ไม่ได้หรอกครับก็จะเกิดคำครหานินทาเกิดขึ้นว่าโอ้ลูกรักอันนี้ลูกชังอ่าอันนี้ อ่า พี่เขานะใกล้ชิดพี่เขาหน่อยก็ได้เยอะหน่อยคนนี้ห่างไกลพี่เขาก็ได้น้อยหน่อยปล่อยให้เกิดแบบนั้นขึ้นไม่ได้ควรจะต้องมีกติกาที่ชัดเจนที่เซตขึ้นมานะครับว่าควรจะต้องให้ฝ่ายบุคคลเนี่ยดำเนินการอย่างไรบ้าง แต่นอกเหนือไปจากนี้ก็ยังมีขั้นตอนที่มากไปกว่านี้ เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ตัวผู้บริหารเองจะปล่อยให้เพียงพนักงาน ไปแสดงความเสียใจอะไรอย่างเดียวไม่ได้ตัวผู้บริหารเองจำเป็น ที่จะต้องเข้าอกเข้าใจและก็แสดงออกด้วยผมยกตัวอย่างง่ายๆครับเหมือนเวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ย ถ้าลำพังเราเดินผ่านกันนะครับ เราก็ไม่ได้ทักทายกันไม่ได้แสดงออกถึงความรักความเข้าใจที่มีต่อกันวันสำคัญก็ไม่เคยที่จะพาไปกินข้าวให้ของขวัญกันเล็กๆน้อยๆหรือทำอะไรที่มันทำให้เกิดความรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ย แล้วจะมาบอกว่ารักกันเนี่ยบางทีเนี่ย ก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกัน ตัวผู้บริหารเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าเฟกนะครับคุณต้องทำออกมาจากใจ คุณต้องแสดงออกนะถึงความรู้สึกร่วมที่คุณมี ต่อระหว่างตัวคุณเองกับพนักงาน ตัวผู้บริหารคือ คนที่เป็นตัวแทนขององค์กรครับ องค์กรนั้นจะมีลักษณะอย่างไรตัวผู้บริหารตัวเจ้าของนั่นแหละ คือปัจจัยที่สำคัญเลยที่จะทำให้พนักงานเองและคนนอกเวลามองเข้ามาเนี่ยและเขาเข้าใจได้ว่า character ขององค์กรนี้เป็นแบบนี้ และ character ต่างๆเหล่านี้มันจะถูก shape ขึ้นมากลายเป็นวัฒนธรรม เราสามารถเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นในเรื่องของการไปถึงเป้าหมายมุ่งเน้นในเรื่องการสร้างกำไร แต่ไม่ละทิ้งความเป็นมนุษย์ไม่ละทิ้งเรื่องของจิตใจที่เขาเข้าใจกันก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องคิดถึงแต่เรื่องงานเพียงอย่างเดียวแน่นอนเรื่องงานสำคัญที่สุดแต่ผมอยากจะย้ำว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะเอางานเพียงอย่างเดียวโดยที่ละทิ้งเรื่องของความเป็นมนุษย์ปกติไป เราไม่สามารถที่จะสร้างกำไร แล้วก็เอากำไรนั้นเนี่ยไปหาความสุขเฉพาะตัวของเราโดยที่มองข้ามไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตมนุษย์คนหนึ่ง ทุกๆคนนะครับ ต่างก็เป็นเพื่อน ร่วมโลกนะฮะเกิดแก่เจ็บตายร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทั้งนั้น ชีวิตไม่ได้มีด้านเดียวชีวิตของคนคนหนึ่งมีทุกๆด้าน ชีวิตของคนร้อยคน มีไม่รู้กี่พันกี่หมื่นด้าน นี่คือ การร่วมทุกข์ร่วมสุขที่องค์กรกับพนักงาน ควรจะต้องมีร่วมกัน เมื่อเวลาเกิดเหตุการณ์เล็ก จะสุขจะทุกข์ ก็ร่วมกันเหตุการณ์ใหญ่ๆจะสุขจะทุกข์ก็ใช้ความรู้สึกที่มีส่วนร่วมซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ต่างหากจึงทำให้องค์กรเป็นองค์กรได้จริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่มีชื่ออยู่ในประกันสังคม มาทำงานที่ออฟฟิศเดียวกัน แต่การมีส่วนร่วมในเรื่องความรู้สึกที่รู้สึกร่วมกัน ได้ในเรื่องทั้งสุขเรื่องทั้งทุกข์ต่างหาก ที่ทำให้องค์กรนั้นมีความแข็งแรงได้จริงๆ ฝากไว้ให้คิดนะครับ แล้วก็หวังว่าเวลาที่มันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งในทุกองค์กรมีเสมอครับ ตัวผู้นำเอง ตัวผู้บริหารเอง จะสามารถ handle เหตุการณ์เหล่านั้น แล้วก็ทำให้สังคมแข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัสพิเชยน